จ้า ก็ว่ามันใหญ่นี่ ซ้ำแตดนี่ โอ้ย มื้อนี้ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ปอนี่
ปาด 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 ผู้บ่าวกรุงเทพ
ก้อยปลาซิวอ่าว ตำหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้มกับปิ้งปลานี่เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง แจ่วขิง แล้วก็หอยกาบจี่ หีกาบก้อย โอ้ย หมานๆ พี่น้อง สองคนนี่ลิ้นการเด้พี่น้อง หากินหมานเด้ สบายดีพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวแออีกเนาะ มื้อนี้บ่าวแอกับหนุ่มปลาแดกหวานว่าสิออกไปกินก้อยปลาพี่น้อง อยู่เฮือนหมู่อยู่บ้านติ้วเนาะ ซึ่งห่างจากตัวเทศบาลออกไป 20 กิโลเมตรเนาะ บ่าวแอสิออกไปฮับหนุ่มปลาแดกหวานเลยเนาะ สงสัยเป็นปลาแดกเน่าแล้วบ่จัก เดี๋ยวนี้นอนบ่ทันตื่น โทรหาก็บ่ฮับ ไปกันเลยพี่น้อง ซ้ำสิเสด็จออกจากเฮือนพี่น้อง หนุ่มปลาแดกหวาน บ่ไหวดอก มาถ่า 2 ชั่วโมง ตอนนี้บ่าวแอกับหนุ่มปลาแดกหวานกำลังเดินทางไปบ้านติ้วเด้อพี่น้อง ซึ่งบ้านติ้วนี่ เดินทางออกไปเท่าไหร่วะ จักกิโลวะ 20 กิโล เอาเริ่มขี่บ่ถืกเลนเลยนี่ ว่าสิแวะซื้อเหล้า ซื้อเหล้า ซื้อเหล้ากินกับก้อยปลา ดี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  โอ้ย ตื่นรถ โอ้ my god มันสิอยู่ตากแดดอยู่นี่วะ รถล้มเลยบ่คะนี่ สองตุกพี่น้อง เบิดมื้อ เท่าไหร่นี่ เชื่อ เชื่อ
ฮัลโหล เฮ้ย 36
36 บ่เนี่ย เอานม ใส่นม ปัจจุบันเส้นทางเทศบาลแขวงบ่อแอกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ฟื้นฟูจากยางมะตอยเป็นทางคอนกรีต เพราะว่าเป็นจังหวัดที่กำลังพัฒนา สิ่งที่เพื่อนบ่ได้สมาเฮ็ดไกล ตอนนี้บ่าวใหม่แชนแนลกำลังสิลงซ่อนปลาซิวเนาะพี่น้อง โอ้ มันสิบ่เลิกท่วมคอท่วมหัวพุ่นบ่ เงาะ ลงมาแทกเบิ่ง โอ้ บ่าวต้อยแชนแนลเฮ็ดแล้วเนาะ บ่าวต้อยหน้ากากหินพระ
ลง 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 ได้บ่เด้ปลาซิวเนาะ ปลาซิวอา ปลาซิวอา
ถือคู่ไปได้เด้อเงาะ
มีหัวผู้ยนต์คนนั้น
เหยียบห้อย ห้อย แม่นห้อยกี่
ห้อยกี่ก็เอาเลยแรงแซ่บ
มีหัวได้บ่
ขี้ง่วงก็เอาแซ่บคือกัน ว่าแล้วปลาใหญ่บ่มี บ่แม่นอันนั้นเบิดบ่
โอ้โห จับเงาะใส่คู่ เบิ่งคัก
พูดมันเข้าทางกอหญ้าแต่พุ่นพุ่น
มุดเบิ่งละบ่
เอ้ย คักเลยแหละ
ให้สิไล่
ไล่แบบไล่เป็ดไล่ไก่เด้อ เขาว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ ระยะสั้นๆ นะ
ลองไล่มันสิ มันสิเป็นไง
ติดนี่ตัวนี้ออกแหละ เอาก็ได้สิโยเบิ่ง
เราบ่ตกมันออก
อย่าสะโดดลงมาได้ มันสิถืกตบ <laughs> เห็นในส้มเซงนะบ่ให้มาเทง นี่ๆๆๆ โอ้ย เอาเลยปีกเลย ฮู้ฮู้ฮู้ มีอยู่เว้ย
เอากระคุนี่
โอ้โห
แอมเอากระคุนี่
แกงขึ้นเลย แกงขึ้นเลย บักต้อยสิแกงขึ้น แม่นแนวอีสังแนวกระเพาะบักเติง
คำเลี้ย โอ้ เตะบานทำเงาะไปหับก่อนไง
ยังไม่ไกลต้น
เออเล็บแคมไปเลยนะ อีหยังเท่านั้นหั่น เท่านี้นี่หว่า
ไกลละ
โอ้ เงาะ มาด้านนี้สิดูสิดูสิ ดูสิดูสิ
กลับมาได้วีลงขึ้นนี่
เอาตีมัน
จับไปยัง
มันขิมจับ ตากล้องได้นี่ตากล้องได้นี่ ตากล้องยังซ้ำนี่ตากิ่งสิซ้ำได้
ไปปลาหมดเลย
บ่ต้อยนอนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ปะหน่อยเช่นได้ย้อนมันเช่นอยู่แต่
เห็นตามันดี
ปลาหน่อยโยนมาเราจะอาปากใส่
เอาเงาะเอาไป นะ
จ้า
ยังก็บ่ซิวเลย
หมานหมานพี่น้องสองคนนี่ลิ้นการเด้พี่น้อง หากินหมานเด้
หากิน
เบาไหม Channel เบาต้อย Channel กับนุ่มปลาแดกหวานเนาะ
ประเด็กที่จ่อย ผมก็
เงินไปได้ว่ากินไปเงินนะ
ใส่ก็ใส่ชิ้นไม้มึงแลก็อยาก
หอยกับกี่ขี้กับก้อยพี่น้อง
วันนี้แต่มันบ่วนงัวเด้
โอ้ย
มันงะออก
ยังหีก็อยู่น้ำงัวเนาะบ่ได้สีแล้วบัดนี้จะเนี่ย
ห้อยห้อยตัวนี้ใหญ่เลยงะออกข้างหนึงเลยแม่นหมดเลย
งัวหน่อยๆในแม่มึงเงาะโลด
กูบ่ถึงหรอก
หอยกับกี่ขี้กับก้อยพี่น้อง
ทำมันยังสุด
ใส่กันตกใส่
มึงหูไปทิ้งงมหอยลง
บ่ ผมมึงงมก็พอละ
ห้อยอันนี้ปกติกูเคยงมได้หลายแต่
งั้นแหละอย่างว่า
หักกูเห็นว่าสิพอแล้ว
พ่อหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวซ้ำกูหอดฝุ่นเลยนะ
แต่ได้เป็นกระคุโอ้ หากอันมันบ่ได้ เป็นห่วยตัว
มึงยังว่างุ่มเอ้ยมันงุ่มเลี่ยครับ
จ้า
เลี้ยหอยมันต่อย
เพิ่งอันนี้กูเฮ็ดนั่นนี่แล้วกู
เธอคือบ่เห็นปลาซิว ได้ป่ะ
คือเราว่าผมกลัว มึงแน่นอนทาม แล้วก็ ว่าเราเหลืองมึงถ่ายคลิป
มื้อนี้ผลงานมื้อนี้พี่น้องปอนี่
ปาดปาดปาดผู้บ่าวกรุงเทพ
ก้อยปลาซิวอ่าว ตำน้ำไม้ส้ม ตำน้ำไม้ส้มกับปิ้งปลานี่เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งแจ่วขิงแล้วก็หอยกาบกี่หีกับก้อยโอ
ห้อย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 ห้อ้ยห้อยเบิ่งเล็บกูกับห้อยนี่ <laughs>
ยหอยกับกี่ซ้ำหีเต็มหน้านี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าเปล่าเด้ออย่าเปล่าเปิดเพลงเด้อ ข่อยยังบ่
มาเด้อพี่น้องหลังจากลงน้องแล้วนี่เนาะ ไปสิให้เบิ่งของกินเนี่ยของอยาก
ก้อยตีนก้อยตีนพี่น้อง
ปิ้งปลาตัวบักใหญ่นี่ ก้อยปลาซิวอ่าวจังหวะ พี่น้อง หอยกับกี่หีกับก้อยสังฟ้ามือนี่ ซ้ำนอแตดพุ่น ความว่าเสียบนี่ เต็มน้องมาอยากให้ว่าเลยน้องบักมียังบ่ใหญ่กว่า บ่ตาย เจียวขิงกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันเลยนี่ นุ่มปลาแดกว่าเรามาขนาดได้ขี่ปลา นี่
คือสิบ่ได้กินเลยซั่น
มักแตงญี่ปุ่นมักแตงญี่ปุ่นนี่ มาด้วยครับกินนำกันพี่น้อง
พี่บ้าวพี่บ้าว
มามามา
จอกพี่บ้าว
เอามากี่ก่อน ก็ว่ามันใหญ่นี่ ซ้ำแตดนี่โอ้ย
มาเว้ย
คนมันเสียบ ปาก มาไม่กำลังจะเอากูจับมาผากกันอยู่
คมเลย
ตั้งแต่ว่าแสบตอนนี้ว่าคมเว้ย
โอ้กูทรมานเว้ย
มันก่อน
เอาเข้าไป
จังให้จังเด้ม กินกันพี่น้อง มาเลยครับ
มาได้มิก
ก้อยปลาก้อยปลา
หัวเว้ยคนเดียวเขา
เอาไว้ยืมให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ค่ะเด้อ
บ่ทายมึงตัวมึงไงมึงมาไป
ก้อยปลาซิวอ่าวนี่
แก้วมีอยู่กับหน่อยอ่ะ
เอาครับ เราแซ่บสปปลาว เราขาวมังคง ระวงสารวัน มาเลยครับ เอาครับฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวแอด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ